กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอา สู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คนภายในประเทศต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับช่องสะนีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาหาก็ออกมาจากบ้านหลังสีเขียวเนาะ จักหน่อยเฮาก็สิเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย ไปเอาน้องนัด เพราะยังบ่ทันได้น้องนัดออกมาเนาะ ออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นจั่งใดเฮ็ด โอ้ สร้างเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ ฮะ <laughs> ยังบ่ฮอดไสบ่ อู้ สิแล้วบ่ได้ทางหน้าบ้านกับพี่น้อง ป้า หลังจากเฮาบ่ได้อยู่ ยินแต่ FC เพิ่นบอกว่า โอ้ย ไปเบิ่งแหน่สร้างเฮ็ดเฮือนนั่นซะนี่ว่าซั่น บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย หาก็สิมานี่แหละ นี่ อันนี้ทางด้านประตูทางหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางหลังบ้านเทคานเลย โอ้ คือไวแท้พี่น้อง เพิ่นเทคาน มื้อนี้เทคานบ่ โอ้ เดี๋ยวเราสิเข้าไปในนี้กันเด้อ เพิ่นเทคานไว้แล้วซั่น อย่าเข้ามาเด้อลูก เจ้าอย่าเข้ามาเด้อ เออ ถามป้าอยู่นอกหั่นแหละ เออ อ้าว พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเทคานรอบๆ อันนี้พี่น้องเอ้ย เทคานแล้วล่ะเพิ่นสิตั้งวงกบพี่น้อง ตั้งวงกบแล้วเพิ่นก็สิก่อขึ้นไปอีก นี่เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นตอกเพิ่นตีหยัดไว้คักแน่เนาะ เออ เทพี่น้อง นี่ เทคานเบิดมื้อเพิ่นน่ะ มื้อนี้ยังบ่ได้ก่อ เทคานอย่างเดียว เพิ่นสิเทคานประมาณสองขั้นตอนพี่น้อง หลังจากเทคานตัวนี้แล้วนี่พี่น้อง แล้วก็ใส่วงกบ ใส่วงกบปุ๊บ ก็สิเทคานทางเทิงวงกบอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะ เพิ่นก็ไวเติบพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกง
ฮะ
แกงกบใส่เห็ดบดแหน่
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บๆ พี่น้อง แกงกบกันนะ
แกงกบใส่เห็ดบดว่าซั่นมื้อนี้ <coughs> โอ้ย น้ำเบิดแล้วตัวนี้ คือบ่เป่งน้ำเข้ามา เนย เนย ป้า ไปหาดึงหัวผักเบิดแหละ มา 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 ออกมา มารีวิวเฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง หลังจากเฮาบ่ได้อยู่ สิเข้าไปเอาน้องนัดอีกจักหน่อย นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งนี่ อู้ เพิ่นเทคานเบิดแล้วผู้ อันนี้เป็นคนคุมงานผู้ แปลว่ามื้อนี้สิเทอ้อมๆ เบิดได้นี่เนาะ เออ พี่โยรถเข็นหนีละบาด <laughs> พี่น้องเฮือนน้องอเนยหั้นนะ โอ้ มื้อนี้ได้ฝาผนังแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ คือก้าวหน้าแท้คะ บ่ได้ใส่หน้าต่างบ่ทางนี้ ฮะ ใส่อยู่หรือว่าบ่ได้ใส่
ถามผู้อยู่ คุณไปถามก็ได้
น้องให้ถามผู้อยู่ว่าซั่น บ่ต้องถามเพิ่นว่าซั่น เพิ่นเป็นช่าง
ผู้อยู่เฮ็ด
ใส่ลูกแก้วเอาบ่ตาต้อย
ตามใจผู้อยู่
ก็ใส่ลูกแก้วเอาล่ะวะ
ตามใจผู้นอน
ลูกแก้วยังบ่ได้เอามา เอามาเนยว่ะ
มา โอ้ย จะส่งก่อนป้าลุงจับเลย
อยู่ยังลูกหล่ะ อยู่ยัง อย่าดื้อน้องเนย อย่าดื้อ อย่าดื้อ มันสิแทง ไปไปไป นี่นี่นี่ น้องอเนย น้องอเนยไปไสลูก ฮะ หาแม่อยู่เทิง มาสบายดีป้าลุงก่อนเลยไว้ สบายดีป้าลุงก่อนเลยไว้ อเนย โอ้ย คิดฮอดอเนยเด้ อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อนนะ สบายดีป้าลุง ก้มหัวลง เอาบ๊ายบายป้าลุงก่อนไหม ส่งจูบ ส่งจูบ
บาย
นอบนอบ นอบนอบ นอบนอบให้ป้าลุงเบิ่งด้วยแล้ว นอบนอบเป็นนะคะ
ไม่ไหว
นอบนอบ
เต้นไหม
เมื่อวานนี่บ่าวตายเมื่อบัดย้ายเมื่อยเฮาอ่ะ ก็ลืมก็บ่ได้ถามว่าอันเป็นอะไรแชทไปถามอยู่เมื่อกี้นี่ยังบ่ได้ตอบมา ว่าเป็นอะไรย้ายเมื่อยนะ เพิ่นก็เลยยังบ่มาอยู่ แม่นต้องซื้อยาให้เพิ่นกิน ยาแบบยายจื้นกินนี่ นี่เพิ่นสิเทคานให้เรา โอ้ ต้องเอานี่ดันไว้คักแน่เนาะ ดันอัน เอาอันไม้ดันคักแน่พี่น้อง จั่งได้เทคานลง เอฟซีว่าให้พ่อน้องบิวเมือเบิ่งยายแน่ว่าซั่น โอ้ บ่มีฮอดรถพ่อน้องบิวกัน เมือบ่ได้ดอก
ชวนเพิ่นย่างอยู่
<laughs> เจ้าเพิ่นย่างเมือบ่ อ๋อ ต้องให้บ่าวตายเอารถไถมาหับแล้วแหละขนาดน่ะ
สวัสดีพี่น้อง สร้างเองกรรมกรเองพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น สร้างเองกรรมกรเองเพิ่นว่า
ต้องไป ต้องไป
นี่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่อันนั้น เพิ่นละบ่มาเนาะ แม่น มื้อนี้เป็นมื้อเพิ่นเทคานพี่น้อง มื้ออื่นนี่สงสัยสิตั้งวงกบเลยเนาะ ตั้งได้บ่มื้ออื่น เออ คันมันยังบ่แห้งก็บ่เพิ่มตั้งก็ได้ ฮะ แม่น แม่นความเพิ่นอยู่ สิบ่ได้ก่อหลายปานใด แม่นความยายจื้นเว้า คันเฮาตั้งวงกบนะพี่น้อง เพราะว่าวงกบมันก็สิมีอยู่สามบานเนาะ ตั้งขึ้นไปนะ มันก็สิ
มันจะกินพื้นที่ไป
แม่น
อย่างน้อยๆ แต่ละประมาณอย่างละสอง
แม่น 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 ประมาณส่ำนั้นแหละ ตัวนี้ก็วงกบ วงกบ แล้วตัวน่ะใส่ลูกแก้ว เอาตัวน่ะ บ่ต้องตั้งวงกบ
พ่อใหญ่ว่าโต๊ะนั้นกะตัน แล้วก็ลงไปทางกะได แล้วกะตันไปทางเสาตรงนั้นกะตัน เฮาก่อเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งของเสาเลย จั่งเทคาน
เออ แม่น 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 พ่อใหญ่บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้คือพ่อใหญ่จ้อยสั่งงาน พ่อใหญ่จ้อยไปไสมื้อนี่ ไปฮื้อข้าวบ่
ลงไป ลงไป
เออไปหื้อข้าวกับน้องตาล พ่อใหญ่จอยบ่อยู่พี่น้องไปหื้อข้าวกับน้องตาล เฮามาแป๊บหนึ่งก็ได้เฮาก็ไปลัดเอาน้องนัดก็สิกลับมาอีกอาบน้ำอาบท่าก็สงสัยสิได้ไปหม่องเก่าอยู่พี่น้อง เฮาก็เลยมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะว่าเป็นอะไรหลังจากเฮาบ่ได้รีวิวก็คือสิเห็นในช่องแม่น้องอเนยแล้วก็ช่องน้องคำนำโชคอยู่แล้วเนาะ <coughs> ด้านหน้าด้านหลังพี่น้องก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่เฮ็ดเสร็จแล้วล่ะ เฮ็ดได้7มื้อบ่ ได้7มื้อนี่แล้วเพิ่นเฮ็ดพอดีอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ดวันที่9มื้อนี้วันที่16ก็ว่าหลายเติบพี่น้องเฮ็ด3คน โอ้ตัดใส่ข้างแน่บ่มันจังคือว่าพอดีพอดีโลด เออ เฉพาะแนบสตัวได้ก็พอดีเลย <laughs> เพิ่นเกียมพร้อมพี่น้อง <coughs> เกียมพร้อมไว้ข้างแน่ ค้ำไว้ พอน้องเบี้ยวก็ กำลังมักปูนไว้พี่น้องเลย ทางด้านนั่นก็เทคานไปแล้วพี่น้อง ประตูใหญ่ก็ใส่ <coughs> จักสิได้หอดใส่พี่น้องเราเบิ่งรอชมนำกัน เพราะว่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดงามละเอียดอยู่เฮ็ดงามงามละเอียดพี่น้องถ้ามันดินนั่นดินหยังเกาะ ดินบล็อกบ่ดินหยังเกาะเนี่ย
นั่นแหละ
ก็สิได้ลายไว้อยู่เนาะอันนี้ดินอันนี้มันนั่น บล็อกแดงมันน้อยพี่น้อง มันเลยเฮ็ดได้ซ่า ซำนี้ก็ถือว่าไวแล้วว่ะไวหลายเติบ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเพื่อเพิ่นเลิกงานก็บ่แม่นทุ่มหนึ่งเพิ่นบ่จังได้เลิกใต้ไผเฮ็ดต่อพี่น้อง ความเพิ่นอยากแล้วไวๆนะ พวกไอ้อุ้ยก็คือสิอยากไปอันปลูกเฮือนตัวเองแหละเนาะ ก็สิอยากเมื่อเริ่มเฮือนตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเร่งเฮ็ดงาน พอดีแหละได้สะสมกันเนาะเมื่อเฮ็ดเฮือนตัวเองต่อหั้นนะ พอได้เงิน เล็กๆน้อยๆก็ได้
เอ้ยเพิ่นว่าแต่หาเกียมหานี่คาดว่าน่าจะเป็นเดือนสอง
โอ้โดย
เพื่อเฮาเฮ็ดนาส้มนาแซงเพื่อแล้วเวียกแล้วงานในหานี่เพื่อนั้น่กะเกียมใส่เพื่อว่าเงินเวลาไปในนั้นหนึ่ง
แม นแม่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 น แม่น เดือนสองกับปุกก็ได้
นั่นแหละ
บ่เป็นหยังทางเฮือนเรามันอยากอันน่ะเนาะ
แม่น
มันอยากข่าวยากไอ้เฮือนเจ้าน่ะ พอดีเฮาแล้วเวียกแล้วงานเฮาก็สิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเราเบิ่งรอชมนำประกันเด้อ คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากเนาะพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยละลาย สบายดี
สบายดี